สวัสดีครับ พวกเรานักการตลาดรุ่นใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี จะพาทุกท่านไปพบกับแหล่งเรียนรู้กลุ่มจักสานหวายไม้มงคล 9 ชนิด ที่ตำบลโพชัย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีกันครับ กลุ่มจักสานนี้เรียกได้ว่ามีแต่ความพิถีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการผลิต นั่นก็คือ การนำหวายมาผ่าแบ่งครึ่ง และนำมาทำให้เส้นเล็กลงเรื่อยๆ จนมีขนาดบางเท่ากับเส้นผม แต่ขอบอกก่อนนะครับว่า มีขนาดเล็กเท่าเส้นผม แต่ไม่ขาดง่ายเหมือนเส้นผมนะครับ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลายแบบและหลากหลายราคามากๆ มีตั้งแต่หลักร้อยยันไปถึงหลักแสน แล้วแต่ความชอบ หรือว่าแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยครับ ถ้าชอบไม่มีคำว่าแพงนะครับผม สำหรับคนที่กังวลว่าจะซื้อไปแล้วพังไม่คุ้มค่า ขอบอกเลยนะครับว่าทางร้านเนี่ยมีประกันสินค้าซ่อมฟรีตลอดชีวิตของช่างเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนพดลสดวกดีนะครับ
คือ เราอยากให้เขานะ
ประธานกลุ่มจักสานหวายไม้มงคล9ชนิดนะครับ
อย่าง
ซึ่งทำไมถึงเรียกว่าจักสานหวายไม้มงคล9 ชนิดนะครับจักสานเนี่ยก็คือจะเป็นดอกนะครับอย่างที่พี่น้องเราเห็นกันอยู่เนาะจักสานก็จะมีหลายดอก
คนที่เขาอยู่กับที่เขาเนี่ย เขาตกใจเขารักเลยร่วงเลย แต่เสียหายเลยแต่ถ้าเป็นงวงเนี่ยมันจะคล้องแขนได้
ไล่ตั้งแต่ 3 5 7 9 11 ลายล้อมแล้วก็
อีกอย่างหนึ่งไปไหนงานแต่งงานบวชงาน
ลายประยุกต์ต่างๆนะครับ กลุ่มที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยที่พี่น้องเห็นเนี่ย
เทศกาลต่างๆมันเข้ากับทุกชุดนะพี่เอาง่ายๆ
จักสานหวายก็คืออันเอาจักสานมา
พี่จะใส่เนี่ยแบบนี้ธรรมดาเนี่ยอย่างนี้ก็ได้
ด้วยหวายและไม้มงคล
ใส่เถอะเท่แต่ว่าเขาเรียกอะไร
ตั้งแต่ไม้ไผ่สีสุกไม้ชิงชันไม้สักไม้พยุงชิงชันกันเกานะครับราชพฤกษ์ทรงบาดาลอะไรประมาณนี้ขนุน
หนึ่งไม่มีใครมี แล้วเดี๋ยวค่อยทำสบาย เราก็กำลังคิดแต่ว่าเขาเรียก
รวมแล้วทั้ง 9 ชนิด
ยังไม่มีเวลา
เอามาผสมผสานเป็นอุปกรณ์นะครับเช่น
ลุงก็ทำไว้นู่นนี่นั่นไปช่วย
กร ก้นงวง
ทีก็
สลักบรรพับทุกอย่าง
ทำให้ของอาทิตย์ตายบ้าง
รวมเป็นจักสานหวายไม้มงคล9 ชนิดไฮไลท์คือถ้าเกิดพี่น้องซื้อไปผู้ชมซื้อไปลูกค้าซื้อคุณลูกค้าซื้อไปเนี่ยถ้าชำรุดเอาไปวางไว้เฉยอย่างเงี้ยของเราการันตี100
ของลูกศิษย์เราบ้างบ้าง เพราะว่าเราจะขายได้นะ ไปขายได้ แต่ในประกอบไม่ยาก
ปีนะครับถ้าไปวางไว้เฉยในตู้
เป็น
งวงอาจหักไอ้นี่อาจหลุดตูดอาจจะงอของเราเคลมฟรีตลอดชีวิตช่าง
ทุกอย่าง
นะครับย้ำตลอดชีวิตช่าง
ตายอะไรก็จบแล้ว
ทีนี้ เรามาพูดถึงว่าทำไมงานเราราคาสูงนะครับ1ละเอียดอ่อน
แต่ถ้าหนู
2ปานีตเนียบ perfect ของเรารับประกันทุกเส้นนะครับ
เพราะถ้าหนูตายไปหาย
ทุกเส้นทุกชิ้นเนี่ยใช้กระดาษทราย
เพราะ
ขัด
คนทำไม่เป็น
ทุกเส้น
อย่าง
ถ้าอนาคตเป็นไปได้เราจะพยายามนำเสนอคลิป วิธีการทำตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับเรา
เพราะว่า
ฝากพี่น้องไว้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องทำศิลปะ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ พี่น้องเราทั้งประเทศเลยที่ทำด้านนี้นะครับ ช่าง10หมู่ เราก็จะพยายามทำให้ผู้ชมให้ลูกค้าเนี่ยอุ่นใจมั่นใจว่าสิ่งที่ได้ไปเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับ ซื้อครั้งเดียวเก็บได้ยันโหลนยันเหลนยันหลานนะครับ เก็บได้หลายชั่วอายุคน ผมรับประกันจากใจช่างครับสำหรับช่องทางการติดต่อมายังกลุ่มผมโดยตรงเลยนะครับ เบอร์ผมเลยนะครับรบกวนคุณลูกค้าพี่น้องที่ชมอยู่เนี่ยจดเลยนะครับ 091-746-9295 ย้ำ 091-746-9295 24 ชั่วโมงเหมือนเซเว่นเลยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งถ้าติดต่อผมไม่ได้นะครับ แต่ผมไม่ปิดมือถือไปแล้ว รบกวนท่านติดต่อพช.จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ตามเบอร์ที่พช.ลงไว้หน้าเพจเลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ถูกใจชิ้นไหนบ้างไหมล่ะ ถ้าถูกใจชอบใช่ โทรไปเลยครับที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ ถ้าอยากจะติดตามพวกเราก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube และ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรานักการตลาดรุ่นใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี ขอลาไปก่อน